สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้ววันนี้ในคลิปที่2นะคะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวสินค้าดีๆ งามๆให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ในคลิปนี้วรดาก็จะรีวิวผ้าพันคอนะคะ พันคอเนื้อนิ่มนะคะ มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นวรดาก็ขอขอบพระคุณ FC ที่ให้ความเมตตาสนับสนุนซื้อสินค้ากับวรดาผ้าครามหรือโทรมาหาวรดาผ้าครามเรื่อยๆนะคะ จากท่านที่ไม่เคยรู้จักกันก็พบปะกันได้พูดคุยกันกับเหมือนกับญาติพี่น้องนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนค่ะ บางคนบางท่านถ้าวรดาอาจตอบช้าก็ขออภัยนะคะ บางครั้งก็ขายของคนเดียวนะคะ หลานสาวไปโรงเรียน บางครั้งก็ขับรถประมาณนี้นะคะ ขออภัยด้วย วรดายินดีที่จะตอบยินดีที่จะส่งภาพให้ท่านดูอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้วรดาก็จะมารีวิวผ้าคลุมไหล่โอ้ยโอ้ย sorry I forget I forget <laughs> ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคออันนี้จะเป็นย้อมเปลือกไม้เนื้อนิ่มนะคะ หลังจากปีใหม่ผ้าพันคอหมดทุกผืนนะคะ ไม่มีเลย เพิ่งสตาร์ทมารอบนี้เลยนะคะ ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ แต่พอดีวรดาสินค้ามาเยอะก็เลยไม่มีโอกาสได้ยกขึ้นมารีวิว ให้พ่อแม่พี่น้องนำเสนอแบ่งปันราคาถูกๆนะคะ อันนี้เป็นครามนะคะ เป็นครามย้อมเปลือกไม้สวยงามมากนะคะ วรดานำเสนอเลยนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ผืนหนึ่ง250 บาทนะคะ พร้อมห่อถุงแก้วสวยงามฟรีนะคะ ห่อถุงแก้ว หรือถ้าท่านต้องการอยากได้กล่องวรดาก็มีกล่องใส่ให้นะคะ กล่องหนึ่ง25 บาทสำหรับใส่ผ้าพันคอเล็กนะคะ ขอกล่องโชว์หน่อยน้องอองฟอง อันนี้ number 1นะคะ number 1นะคะ FC ขา250 บาทนะคะ เราจะมีกล่องอย่างนี้นะคะ FC ค่ะ กล่องแบบนี้ กล่องแบบนี้คือกล่องเล็กนะคะ 25 บาทนะคะ ถ้าวรดาขายในเพจ 30 บาทนะคะ รุ่นนี้ อันนี้เราขายมิตรภาพนะคะ 25 บาท กล่องนี้ 35 3 กล่อง100อันนี้คือใส่ผ้าคลุมไหล่ใหญ่นะคะ ถ้าท่านใดต้องการก็ซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ วรดาขายในราคาต้นทุนนะคะ FC ค่ะ กล่องใส่สวยๆนะคะ โลโก้ของผ้าครามสกลนครนะคะ อันนี้ก็ยังคงเป็น number 1เหมือนเดิมนะคะ number 1นะคะ มีหลายผืนนะคะ ถ้าท่านสนใจอยากได้ผืนไหน ท่านก็แคปนะคะ แคปตามเบอร์ก็ได้นะคะ หรือตามลายผ้าก็ได้นะคะ number 1นะคะ ผ้านิ่ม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 นะคะ นิ่มนิ่มนิ่มมากเลยนะคะ นิ่มมากเลยนะคะวรดาพิเศษให้ FC เลยนะคะ 250 บาทนะคะ หอมหอมหอมนะคะงามมากนะคะผ้าคามของดีสกลนครนะคะ FC ค่ะเห็นไหมคะเราคุมนิดๆหน่อยๆก็เก๋นะคะเก๋นะคะนี่ค่ะสวยเก๋นะคะเราคุมเบาๆก็ได้อันนี้ number 1นะคะ number 1นะคะสวยงามนะคะสวยงามดูดีเก๋ขึ้นไปเลยนะคะอันนี้ number 1นะคะวรดาจะคุมโชว์ไปเลยสวยนะคะอันนี้ number 2นะคะ FC ค่ะย้อมเปลือกไม้ธรรมชาติเหมือนกันนะคะดูดีๆนะคะสวยมากนะคะเนื้อแน่นแน่นแน่นรับประกันท่านซื้อไปท่านไม่สิผิดหวังนะคะค่าส่งก็เหมือนเดิมนะคะรอบละ50 บาทถ้าจะเอา10ผืน20ผืนก็50 บาทนะคะเกินนั้นวรดาจะจ่ายให้นะคะและตอนนี้วรดามีโปรโมชั่นให้ FC นะคะถ้าท่านซื้อ1ชิ้นวรดาบวกเพิ่มเพียง30 บาทนะคะเมื่อก่อนบวกครั้งละ50 บาททั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้วรดาก็โปรโมชั่นให้ FC นะคะช่วงปีใหม่วรดาก็มีโปรโมชั่นให้หลายๆอย่างนะคะวรดาก็จะไปไถมาตามที่ความพอเหมาะจะให้ FC นะคะตอนนี้วรดายังโปรโมชั่นอยู่นะคะ1ชิ้นชิ้นเดียววรดาบวกเพียง30 บาทเท่านั้นนะคะ FC ค่ะ บางคนบางที่จะบวก50 บาทรวดเลยนะคะพื้นเดียวก็50 บาทบางที่นะคะแต่วรดาก็จะ เป็นกำลังให้พ่อแม่พี่น้อง FC สำหรับท่านที่อยากได้ผืนเดียวนะคะ number 2นะคะ250 บาทผ้านิ่มมากนะคะ สินค้าผ้าขึ้นเยอะนะคะขายในสกลนครรุ่นนี้นะคะขายในสกลนครบางทีบางที่ขาย300 บาทพร้อมห่อถุงแก้วไปเลยนะคะใส่กล่องก็อีกราคาหนึ่งแต่วรดาลดหลั่นมานะคะลดหลั่นให้ FC เลยนะคะ number 2นะคะอันนี้ก็ number 2นะคะสวยงามนะคะ FC ค่ะมีหลายผืนนะคะ number 2นะคะท่านต้องการผืนไหนได้เลยค่ะวรดามีของพร้อมส่งให้ท่านนะคะไม่ใช่ว่าวรดายกแล้ววรดาไม่มีสินค้านะคะวรดามีค่ะถ้าผืนไหนถ้าวรดาขายไปแล้ววรดาก็จะ บอกท่านแล้วก็จะส่งลายอื่นให้ท่านดูเผื่อท่านชอบท่านก็รับท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะวรดาไม่ได้มีอะไรนะคะเพียงแต่ชัดเจนกับ FC ทุกคนนะคะอันนี้ number 3นะคะสวยงามเหมือนกันเป็นคามแท้เลยนะคะของดีสกลนครลายเหมือนผืนใหญ่เลยนะคะเหมือนผ้าคลุมไหล่เมื่อกี้นี้นะคะเราจะซื้อ tag team ก็ได้นะคะมาก่อนได้ก่อนมาหลังหมดก่อนนะคะ number 3นี่มีผืนเดียวนะคะ FC ค่ะ FC ค่ะมีผืนเดียวนะคะในตอนนี้นะคะไม่แน่ใจว่าวันเสาร์จะมีมาอีกไหมนะคะสินค้าของเราผลัดเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ FC ค่ะอันนี้ number 3นะคะ FC ค่ะคามแท้ของดีสกลนครเนื้อนิ่มมากนะคะ FC ค่ะเนื้อนิ่มนิ่มนิ่มนะคะ FC ค่ะนิ่มมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจเป็นของฝากของต้อนได้เลยค่ะพร้อมค่ะวรดาพร้อมส่งนะคะถึงจะยากลำบากไม่สบายเพียงใดวรดาก็ ไปทำให้ท่านนะไปส่งให้ท่านอันนี้ลายสายฝนนะคะต้นตำรับนะคะอันนี้ผ้านิ่มนะคะดูดีๆนะคะผ้านิ่มๆนะคะไม่ใช่ผ้าแข็งนะคะมันจะมีหลายอย่างนะคะผ้าสายฝนบางคนจะยกผืนหนึ่งแค่150 บาทแต่ไม่ใช่คามแท้นะคะมันเป็นคามผสมนะคะคามผสมเหมือนกับจะบอกว่า ผสมกับ เครือโทเลประมาณนั้นนะคะมันไม่เป็นเครือคามนะคะอันเนื้อแข็งๆเรียกว่าผสมกับด้ายโทเลนะคะแต่บางคนก็ชอบค่ะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะไม่ใช่ว่าคนนี้ไม่ชอบคนนั้นจะไม่ชอบไม่ใช่คนเราชอบไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็น number 4นะคะนี่นะคะ number 4นะคะ number 4 250 บาทนะคะ number 4นะคะวรดาจะติด number ไว้ให้ทุกอันเลยนะคะ FC ค่ะไว้ทุกอันเลยนะคะวรดาจะยกเบอร์ใส่ให้ท่านแคปหน้าจอได้ง่ายๆนะคะ number 4สวยงามนะคะ250 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ250ท่านเอาเป็นรอบเป็นรอบหลายๆชิ้นก็รอบละ50 บาทค่าส่งนะคะแต่ถ้าท่านเอาผืนเดียววรดาก็โปรโมชั่นให้ค่าส่งเพียง30 บาทนะจ๊ะ FC ค่ะ นิ่มค่ะผ้านิ่มรับรองเลยนะคะผ้านิ่มสวยงามนะคะสวยงามจริงๆนะคะอันนี้เป็น number 4นะคะ number 4ก็มีหลายผืนนะคะ number 4นะคะต่อมาเป็น number 5นะคะ number 5นี่ก็สวยนะคะเป็นลายลูกแก้วนะคะอันนี้ก็มีหลายผืนนะคะแต่วรดาไม่ได้เอายกขึ้นหลายผืนนะคะนี่ค่ะเป็นลูกแก้วนะคะลูกแก้วนะคะลายลูกแก้วทั้งทางพุ่งทางยืนนะคะเป็นลายลูกแก้ว number 5นะคะ number 5พิเศษไปเลยนะคะ number 5สินค้าของเราบางช่วงนี้ก็ปรับราคามากมายนะคะแต่ช่วงนี้ก็ยังดีอยู่คือตึงราคาได้นะคะ FC ค่ะ number 5นะคะ250 บาทนะคะ250 บาทนะคะค่าส่งถ้าผืนเดียวเพียง30 บาทนะคะถ้าเอาเป็นรอบก็50 บาทนะคะหลายๆชิ้นนะคะ FC ค่ะ number 5นะคะสวยงามคามแท้ของดีจังหวัดสกลนครย้อมเปลือกไม้นะคะ FC ค่ะย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะย้อมเปลือกไม้ธรรมชาตินะคะสวยดีนะคะสวยดีนะคะงามจาก FC ค่ะท่านซื้อไปใส่ซื้อไปฝากลูกฝากหลานท่านจะไม่อายเลยนะคะฝากลูกฝากหลานที่จะไปเมืองนอกหรืออยู่เมืองนอกก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกอย่างของเราส่งไปผ่านหมดนะคะของไทยแลนด์ผ่านนะคะ ผ่านนะคะผ่านฉลุยนะคะออกประตูเมืองนอกผ่านฉลุยนะคะรับรองนะคะแค่น้ำหนักเท่านั้นนะคะบางคนมาเมืองไทยซื้อแล้วซื้ออีกนะคะพอกลับไป330 กิโลก็ไม่พอ60 กิโล <laughs> เพราะว่ามาเห็นของบ้านเราก็สวยงามนะคะ ของบ้านเราของไทยแลนด์เราก็โอเคค่ะภูมิปัญญาของคนไทยนะคะก็ซื้อไปใช้ซื้อไปฝากเพื่อนอยู่ทางนู้นด้วยนะคะ บางคนซื้อแล้วซื้ออีกนะคะซื้อน้ำหนัก ซื้อ30 กิโลไม่พอซื้อ60ยังเพิ่มอีกโอ้ยบางที ก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่าเราได้มาแล้วเนาะอย่างนานๆอย่างยิ่งช่วงโควิดนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยไปมาหาสู่กันไม่ได้ บางครั้งแวบได้แวบเดียวก็อยากเอาของไปฝากไปต้อนนะคะ ช่วงนี้มันช่วงวิกฤตของแต่ละประเทศนะคะไปมาหาสู่ก็ยากนะคะได้แต่คุยกันนะคะได้คุยกันทางโทรศัพท์ทางไลน์ทาง อินสตาแกรมนะคะ แต่ดีนะคะทุกวันนี้นะสื่อสารกันได้หมดนะคะอย่างวรดากับแฟนก็สื่อสารกันอยู่ทางแอปไลน์นะคะคุยกันทุกวันนะคะแต่เราก็คิดถึงกันอยู่แต่นั้นก็ไปไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองเนาะก็อยู่คุยกันไปคนเราเข้าใจกันแล้วอยู่ไกลแค่ไหนก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาขอแต่เราซื่อสัตย์ต่อกันนะคะอยู่ทางนี้หรืออยู่ทางไหนความซื่อสัตย์เป็นความดีที่สุดในโลกใบนี้นะคะ โอเคผ่านไปนะคะอันนี้เป็น number อะไรเนาะ number 7นะคะ สวยงามนะคะนี่ number 7นะคะ number 7นะคะ FC ค่ะ ยกขึ้นมาให้เลยนะคะ สวยค่ะ ลายนี้เคยมานะคะเคยมานะคะเคยมาแต่ว่าเคยมาวรดาขายไปหมดแล้วมาอีกนะคะ FC ค่ะ มาอีกนะคะถ้าท่านแคป เบอร์ไม่ทันท่านก็แคปตามลายได้นะคะลายผ้านี่ค่ะสวยงามสินค้ามีมากมายนะคะไม่ซ้ำแบบนะคะไม่ซ้ำลายนะคะ มีหลายผืนนะคะแต่ละลายก็มีหลายผืนแต่บางลายก็มีผืนเดียวนะคะในราคาเพียง250เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวรอแม่ๆกลุ่มโอท็อปส่งสินค้ามาให้วรดาอีกยังมีรุ่นละ200อยู่นะคะแต่อันนั้นเป็นเนื้อแข็งนะคะเป็นเนื้อเรียบนะคะไม่ยกช่อยกดอกแบบนี้นะคะ กองบอกยายากพูดเลย อันนี้ยกช่อยกดอกนะคะ FC ค่ะเป็น number ที่วรดายกนะคะยังมีอีกหลายผืนนะคะท่านอยากได้หลายๆผืนก็มีเยอะแยะให้เลยนะคะ ท่านแคปตามลายผ้าเลยก็ได้นะคะถ้าท่านแคปตามเบอร์ไม่ทันนะคะ FC ค่ะเราเอาตามลายผ้าชัดเจนนะคะ ลายผ้าชัดเจนนะคะ อันนี้ก็มาลายนี้ก็สวยนะคะรอบที่แล้วก็มาผ้านิ่มมากนะคะนิ่ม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 นะคะอันนี้ number 8นะคะ FC ค่ะ number 8นะคะ number 8วรดาจะยกให้เลยนะคะสวยค่ะ number เนื้อดีผ้านิ่มนะคะ หอมหอมคำธรรมชาตินะคะ FC ค่ะสวยลายนี้ก็มีหลายผืนนะคะวันนี้มาเยอะนะคะแต่วรดาคัดขึ้นมาเท่านี้นะคะเพราะสินค้าเรามีมากมายนะคะอันนี้เป็น number 8นะคะผ้าคลุมไหล่เนื้อนิ่มนะคะวรดาจะลงคลิปคือผ้าคลุมไหล่เนื้อนิ่มนะคะ FC ค่ะ ทักเข้ามาแคปเข้ามาได้นะคะดูของวรดาดูง่ายๆนะคะเบาๆนะคะวรดาก็จะไม่เร่งรัดนะคะดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เขา number 8นะคะ FC ค่ะ ดูไปเรื่อยๆ ถ้าแม่ๆท่านใดไม่เข้าใจก็โทรหาวรดาผ้าคามได้นะคะวรดาผ้าคามก็ยินดีที่จะถ่ายรูปให้ท่านดูอีกนะคะ number 8นะคะ ผ้านิ่มๆนะคะ FC ค่ะ สวยนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีถึง number 8นะคะ แต่สินค้าเรามีมากมายนะคะ ตัวนี้เป็น number 1นะคะ ที่วรดายกอยู่นะคะ number 1สวยงามนะคะ ในสวยงามทุกผืนทุกอย่างนะคะ FC ค่ะ ท่านอยากได้ท่านก็แคปเข้ามา ท่านอยากเอาไปฝากไปต้อนลูกหลานก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้วรดาก็ไม่มีอะไรจะกล่าวกับ FC อีกแล้วนะคะ ได้แต่คำว่าขอบพระคุณทุกคนนะคะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณด้วยความจริงใจ ขอบพระคุณที่ท่านให้ความเมตตาต่อวรดาผ้าคามมาตลอดตั้งแต่ก่อตั้งเริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ขอบพระ